กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพี่น้องนะครับ พี่น้องครับลาวพัฒนาก็ได้ออกไป เป็นที่เรียบร้อย เสร็จสิ้นพี่น้องนะครับ แนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ก็มีแชมป์คือเก่าพี่น้องนะครับ แชมป์ปูทองพี่น้อง ตามมาด้วยปูสอนพี่น้องสุดยอดพี่น้องถือว่าสุดยอดพี่น้องนะครับถือว่าสุดยอดพี่น้องงวดที่เจ็ดผ่านไปด้วยดีพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องเอาพี่น้องมาเบิ่งวันที่เก้ากันยาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเป็นวันจันทร์ที่เก้าพี่น้องนะครับลาวพัฒนาออกสามสามเก้าพี่น้องนะครับเลขล่างออกเจ็ดสามพี่น้องพี่น้องครับ บางคนเนาะก็ว่าเอาแนวทางของสำนักอื่นเนาะมาลงพี่น้องก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เพิ่นสิว่าเนาะพี่น้องเนาะบางคนเนาะแต่ว่าของทีมงานเฮาคงสิรู้นะพี่น้องเนาะนะครับสูตรไผมีสูตรไผสูตรมันพ่อใจดีสิลงให้แต่ก่อนหมู่เลยพี่น้องมื้ออื่นนะครับบ่ให้อ่าผู้ใดว่าตามหลักพ่อใจดีก็ลงให้แต่เช้าแล้วนะครับแล้วลงให้ก็เลยแนวทางออกลงเลยครับบ่ต้องว่าถ่ายแนวทางผู้นั้นผู้นี้มาอ่าเอามาประกอบนะครับบ่แม่นเด้อพี่น้องอันแนวทางเอามาตลอดเนาะพี่น้องกับปูกับหยังเพิ่นก็โทรให้มาตลอดเอามา support ไว้ตลอดพี่น้องนะครับพี่น้องบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวว่าสิเอาแนวทางผู้อื่นมาพี่น้องย้านแต่พี่น้องแหละครับว่าแต่พ่อใจดีมั่นใจพี่น้องนะครับบ่ได้เอาแนวทางไปพี่น้องนะครับเอาแนวทางของปู่กะเหลือกินแล้วพี่น้องนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับเอาที่เขาก่อนพี่น้องเอาที่เขาก่อนพี่น้องเอาที่เขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับ ปูทองเฮาเนาะปูทองบ่ธรรมดาได้พี่น้องนะครับบอกตรงๆเลยพี่น้องนะเกือบมาบ่นมาลางพี่น้องนะครับปูทองเกือบมาบ่นมาล่างพี่น้องนะครับมีมีผู้หนึ่งเนาะมีน้องคนหนึ่งพี่น้องถูกกับปูทองมาตลอดพี่น้องเมื่อกี้ก็โอนมาสามร้อยบาทก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับผู้ใดโอนมาผู้นั้นโชคดีตลอดนะครับ แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็โอนมาให้อีกร้อยหนึ่งพี่น้องนะครับโอนมาโอนมาซอยพี่น้องนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเพราะแต่ว่าแนวทางปู่ทองเขาเพิ่นสิโอนมาทันทีเลยพี่น้องนะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเมื่อกี้ก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ทองทำงานเป็นงวดที่เจ็ดพี่น้อง มืออื่นงวดที่แปดพี่น้องรอเลยพี่น้องนะครับรอเลย บ่ต้องย่านว่าพ่อใจดีเอาแนวทางผู้อื่นมาลง รอเลยถ้าฟันปู่ทองพี่น้อง ลาวพัฒนาวันที่เก้ากันยาหกเจ็ดปู่ทองฟันเจ็ด ปู่ทองฟันเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ จับคู่ให้เจ็ดสี่พี่น้องถ้าออกเจ็ดสี่นี่หนาวกันทั้งประเทศเลยพี่น้องนะมันออก เจ็ดสามพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องยอมรับเลยพี่น้องยอมรับอีหลีพี่น้องนะครับยอมรับปู่ทองเลยพี่น้องนะครับฟันเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้องแต่ตามหลักสรุปเพิ่นบ่ทันฟันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้เจ็ดกับเก้าเป็นจังไดพี่น้อง เจ็ดกับเก้าเป็นจังไดพี่น้องอันนี้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าพี่น้องเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้าแปดพี่น้องออกเก้าสามพี่น้องเป็นจังได ปู่ทองเป็นจังไดพี่น้อง นะครับ เป็นจังไดพี่น้อง ถือใจบ่พี่น้องสมาชิก ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปู่ทองบ่ถือหน่อยก็แล้วกันนะพี่น้องนะสิบอกให้นะครับ มี เอฟ ซี มีอยู่สองคนที่ซอยพี่น้องมีอ่าน้องคนหนึ่งอ่ะที่สามร้อย งวดที่สองงวดงวดแรก งวดแรกมาสองจำได้เพิ่นซอยมาสามงวดงวดแล้วสองงวดงวดที่สองสามงวดที่สามกับสามพี่น้องนะครับเพิ่นถือมาตลอดพี่น้อง นะครับ กับอีกคนหนึ่ง เพิ่นซื้ออย่างลืมซื้อเพิ่นนะครับอีกร้อยหนึ่งนะครับเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ก็ขอให้โชคหมาน ข้านอ่อนพี่น้อง ให้โชคดีไม่ใช่ตลอดไปสำหรับคนที่ช่วยเหลือพี่น้องคนที่ถือแล้วก็ สะสมไปพี่น้องนะครับสะสมสะบุญสะสมบุญสะสมบารมีไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เออเพิ่นให้หลายเพิ่นถือหลายพี่น้องนะครับ ของปู่ทองกะบ่สร้างความผิดหวังให้พี่น้องนะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามปู่ทองนำเด้อพี่น้องเด้อ สิลงให้มืออื่น แต่เช้าเลยพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปู่ทองงวดที่แปดตามต่อเลยพี่น้องนะครับตามต่องวดที่แปดปู่ทอง มาทั้งหมดทั้งล่างพี่น้องเลขวิ่งบนล่างมาพร้อมกัน นะพี่น้องเนาะมาบนล่างเลย ปู่ทองมาบนล่างเจ็ดกับเก้าปิดจังได ชัดเจนบ่พี่น้อง สุดยอดนะครับ มาเบิ่งอาจารย์ต่อไปพี่น้อง อาจารย์ต่อไป เป็นยังไงพี่น้อง ปู่ทองเออปู่สอนพี่น้อง เอฟ ซี ปู่สอนก็อย่าลืม ปู่สอนฟันไปที่เจ็ดเม็ดเดียวจับคู่หลุดพี่น้องจับคู่ให้เจ็ดศูนย์พี่น้องนะครับ แต่ว่าพี่น้อง แต่ว่าโตกันตัวร่องเจ็ดสามเพิ่นมีพี่น้องนะครับเพิ่นฟันให้เจ็ดศูนย์แต่เจ็ดสามเพิ่นมีพี่น้อง ฟันเจ็ดเม็ดเดียวพี่น้อง นะครับฟันเจ็ดอันนี้ก็ฟันเจ็ดพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นฟันเจ็ดแต่เพิ่นฟันให้ที่เด็ดให้เจ็ดศูนย์แต่ตัวกันตัวร่องเพิ่นเจ็ดสามพี่น้องนะครับสุดยอดพี่น้อง บ่ธรรมดา นะครับให้จำชื่อจำเสียง ปู่ สอนไว้พี่น้องนะครับสองอาจารย์บ่ทำให้ผิดหวังพี่น้องนะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดาดีพี่น้องนะครับ พี่น้องอย่าลืม เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันพี่น้องนะครับเห็นปู่ทองปู่สอนเห็นหกอาจารย์ ฝากกดติดตามพี่น้อง ได้ลุ้นได้เชียร์กันพี่น้องนะครับได้ยินข่าวว่าทางเว็บน่ะปิดหลายพี่น้องเนาะเลขอันหลายพี่น้องต้อง ฝ่าๆไว้ๆเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิเอาลงให้ตาเศร้าเลยพี่น้องนะครับเอาพี่น้องมาเบิ่ง ต่อไป ปู่มงคลพี่น้อง ถ้าเป็นเก้าสามเป็นได้พี่น้องเก้าสามสามเก้าฟันไปที่เก้าสี่พี่น้องอันนี้บ่เสียหายยอมรับอยู่ปัญหาเลขตัวเดียวพี่น้อง เลขตัวเดียวพี่น้องนะครับให้เลขตัวเดียวบ่เสียหายพี่น้อง ถ้าเป็นเก้าสี่ระเบิดเถิดเทิงเลยพี่น้องเป็นเก้าสามสามเก้าซื่อๆอันนี้ก็สุดยอดที่ว่าใช้ได้พี่น้องนะครับเดี๋ยวสู้กันต่อไปกับปู่มงคลพี่น้องนะครับ พ่อใจดี หลุดพี่น้อง พ่อใจดีหลุดเด้อพี่น้องนะหลุดคือหลุดครับ เขาคือเขาหลุดคือหลุดปู่อุดรก็หลุดนะครับ หลุดนะครับมีผู้บหลุดมีอีกผู้หนึ่งที่วิ่งนะพี่น้องนะคือเจอ้อยเนาะพี่น้องเนาะวิ่งสี่กับเก้าพี่น้อง นะครับวิ่งสี่กับเก้าพี่น้อง จับคู่ให้สี่สามสี่หกสี่เจ็ด พี่น้องสี่เก้า เก้าสี่ ถ้าเป็นเก้าสามนี่สวยเลยพี่น้องนะแต่เลขวิ่งบนเขานะเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดพี่น้องแต่เลขวิ่งบนเขาพี่น้องเอา เรากับบ่ธรรมดาเกินพี่น้องเอา เอาพี่น้องครับบ่บ่หลายใหญ่ห้างพี่น้องนะครับ บ่บ่หลายใหญ่ห้าง พี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณ สมาชิก เอฟ ซี นะครับของ ปู่ทองเนาะ สมกับเป็นแชมป์อยู่พี่น้อง สมสมกับเป็นแชมป์อยู่พี่น้องนะครับเนาะ บ่สร้างความผิดหวังให้พี่ให้น้องพี่น้องนะครับสำหรับปู่ทองและปู่สอนพี่น้อง เก้าสามเจ็ดสาม นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเจ็ดสามปู่สอนนี่ตรงๆเลยได้พี่น้องไม่ต้องกลับ นะครับ สุดยอดพี่น้อง เอาพี่น้องโชคดีโชคหมานแล้วพ่อใจดีก็ดีใจน้ำพี่น้องนะก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ อ่าสมาชิกที่โอนเงินมา อ่าสมทบกับพ่อใจดีเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ่อใจดีก็ยกมือใส่หัวขอให้ภาวนา สมาชิก เอฟ ซี ที่มีน้ำจิตน้ำใจเนาะขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจ้าให้มาสามร้อยงวดต่อไปให้เจ้าได้สามแสน เนาะพี่น้องเนาะงวดต่อไปก็ให้เจ้าได้เก้าแสนให้ล้านไปเลยพี่น้อง ต่อไปเรื่อยๆพี่น้อง นะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องสำนีละพี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ่อกับพ่อใจดีไหมแนวทาง ปู่สอนและปู่ทองพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ